ครับวันนี้เราจะมาดูการแก้ปัญหานะครับ มือถือ Realme อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ อาการนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากเครื่องเข้าโหมด สำหรับแฟลชเองนะโหมดแฟลชก็คือโหมดสำหรับให้ช่างทำการลงเฟิร์มแวร์หรือ ใช้ในการพวกล้างเครื่องผัดโปรแกรมนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้นะครับ บางท่าน ไม่รู้ว่ามันเข้าได้ยังไง บางทีอาจจะเกิดจากแบตมันหมด หรือบางทีเราอาจจะไปทำปุ่มค้างนะครับ แล้วทำการกดเปิดอย่างเงี้ยนะครับ มือถือก็เลยเข้าโหมดนี้เอง แล้วแบบนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ในการแก้ไขปัญหานะครับ เบื้องต้นแก้ด้วยตัวเองนะครับ วิธีแรกเลยให้ทำการกด ปุ่มเพิ่มเสียงกับเปิดนะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆเลย แต่ถ้าใช้กรณีนี้แล้วไม่ได้จำเป็นต้องแกะฝาหลังถอดสายแพแบตใส่ใหม่นะ วิธีการครับกดเพิ่มเสียงกับเปิดแช่เลยนะครับ ปล่อยทิ้งไว้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยสัก1 นาทีนะ หรือถ้ามันขึ้นก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละเครื่องเนี่ยครับ เช่นแบบนี้เห็นไหมก็จะขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้ในกรณีถ้ากดแล้วไม่ได้ล่ะ ลองสลับเป็นลดเสียงกับเปิดได้นะครับ ลองสลับเป็นลดเสียงกับเปิดทำเหมือนกันเลยนะครับ กดแช่ไปเรื่อยๆประมาณสัก1 นาที ถ้ายังไม่ได้แล้วก็จำเป็นต้องทำการแกะฝาหลังนะครับ ถอดสายแพแบตใส่ใหม่นะครับ เพื่อ ให้ตัวแผงวงจรเนี่ยนะครับ เริ่มใหม่นั่นเองก็คือเป็นการตัดกระแสไฟเนาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Realme นะครับ หรือมือถือ Oppo นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะ เพราะว่า Oppo เนี่ยก็เป็นแบรนด์เดียวกันกับ Realme นะครับเป็นแบรนด์แม่พูดง่ายๆนะครับ ส่วน Realme เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่ของ Oppo โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ